い人は泣いちまう。
ฮึบแหลก มันจะกันอยู่ละ อืมเกือบละเหลือทีเดียว ตีมาทีนึงก็จบแล้ว ตีมา นั่นแหละ อืมอิ่มแป้ อิ่มแล้วเมาด้วย อืม มา คายก่อนปุ๊บคายได้ด้วยครับ เปิดซะดีๆ
騒がしいわね。品定めも満足にできないじゃない。
ว่าเรามาถึงเจ้าได้อะ รู้ไหมว่ามันต้อง มีคนส่งของตั้งนาน
あなたが客なん
โถ่เว้ย
あなたもまた、わらわが欲しくて手を伸ばすのね。
ไปโหนอย่างนั้นได้ไง โอ้
でも、どうかしら。あなたはわらわを奪うにふさわしい？
โมเดลโมเดลอย่างสวย นะครับ วาดมาซะโมเอะเชียว
いいわ。ちょうど物足りなかったところだもの。
เฮ้ย ไม่ทำในโดจินบ้างวะ
あなたという名の献上品、
เฮ้ยจะตึ๊บ เฮ้ยเจาะเฮ้ย
わらわが受け取ってあげる。
เฮ้ยปึ๊บกระโดดเตะสองตีน ปึ๊บนี่สองตีนอีกที เฮ้ยชาตะตัดเธอ เขามีแต่กระโดดทีบสองตีนครับของผมมีกระโดดเตะสองตีน
そんなに派手かしら。ごめんなさいね。
เยี่ย
トシ、あんたの強さ、
ฮึบ
今ならわかるよ。
ฮึบ ฮึบ
俺も
ฮึบ ยื้อ
精一杯両手を広げて
แม่งหลบได้ทั้งหมดเลยเหรอ
踏ん張ってみる。
誰も。
เอานี่ไปกินข้าวไว้ใต้ภาษาเลยขอลองหน่อย
ガシッと一緒に頑張りましょう。
อืม ระเบิดพลัง อะไรวะเนี่ย เป็ด ห่านบินเหรอกับต้นไม้
ああ、わらわの前についてこられないのかしら。
ห่านบินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง
悪いわね。あなたのものにはなりたくないわ。
ห่านโอ้ล้ม ฮ่า ตัดตลกไปไหนครับ อืม เดิน กดท่านี่มีซาบุซากุระมาจากไหนไม่รู้ เบียคุยะมาอยู่ในนี้ด้วยเหรอ
散ったら花見は咲かないさ。
เบียคุยะบอกกูแอบโรยโปรยซากุระให้
だから今を生きるんだ。ありったけの
เท่เหมือนกันว่ะชุดนี้
思いを込めてね。
แต่ดูด้านหลังเหมือนผู้หญิงเลยเอาจริง เอวผิวเชียว โอ้โหมายังอยู่ในป่าแต่ตอนมืดละตอนนี้ มืดค่ำแล้วยังขี่ม้าอยู่ครับ
足利様の始めた乱世、歌舞伎者も増えております。
ดาวเต็มดวงนะ นะครับ ต่อไปคือใครนะครับ
足利様の始めた乱世、
อ๋อ ไอ้
歌舞伎者も増えておりますね。
เราต้องไปตีไอ้นี่นี่เองครับ จังหวะนี้
まったく無法者ばかりで。
งั้นก็ลุยโลดไหม
行き過ぎ野郎もいるけどさ、
ลุยเลยแล้วกัน
あいつらはただ
ไหนก็จะได้จบแล้ว เอาละ อื้อหือ ชอบจริง ชอบจนถึงตอนนี้
天下まであと一歩。刑事、
อ่าคือ
それが一花咲かそうか。
มาเอดะไงเล่า นี่
友よ、ここに至るまで、
นะครับ <laughs>
その手でいかなる時代を作ってきたのか。それを世に教えてくれ。
มาเลย เรามาสู้กัน อี
さあ、購買よ。時代をかけし者の力、
ไม่รู้ว่าชุดใน
見極め伝えてくれ。
ดี แอลซีของ
いいですよ。
ของมาเอดะเคจิเนี่ย จะเป็นชุดแบบไหนเนี่ยต้องไปหาดูแล้วล่ะ ดูไว้ก่อนล่ะ
安き。
เผื่อเจอชุดที่ผมอยากได้ไง อยาก อยาก อยากมีอะไรเงี้ย ปุ๊บ ปาบ แต่เล่นนี้จบก่อนนะครับ เฮ้ย ชิบ เฮ้ย แต่ว่าบางอันนะมันมี มันมีนะ แบบจาก ผม ผมซื้อมาชุดหนึ่งของมิซึนาริ มัน มันเอาเป็นชุดของเวอร์จิลมาใส่ให้มิซึนาริเลยเว้ย เท่ดีออก ผมว่า ไม่แพงด้วย เก้าสิบสี่บาทเอง รีบ ตะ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  เท่จะตายครับ ตอนนี้มีอยู่สองชุดนะ แต่อีกชุดหนึ่ง แต่อีกชุดหนึ่งอะโคตรเท่เลย
ご神託がありました。
แบบสวมเต็มหน้า
あなたは
ใส่เต็มหน้าเลย
嵐を呼ぶ雲であると。
ไม่รู้ว่าของใคร ผมก็เลยไม่รู้เลยเลือกเล่นไม่ได้
だから卑弥呼様と足利さんにお願いされちゃいました。
แม่งปิดซะเต็มหน้าเหมือนมาสค์ไรเดอร์อะ ผมมาซื้อมาอย่างเงี้ย มันเท่ดี
あなたを見極めます。いい人か
อืม เลื่อนล้มไปใส่ป้อมอีกหนึ่งที
悪い人か。
จะปัด จะแบบ จะลากดาบไปแหละ แต่แม่งล้มเนี่ยไปแล้ว อืม หัวทิ่มใส่อีกแล้ว โอ้โอ้ มันมันเยอะจังวะ
私も尻餅ついちゃいました。
いつか俺もあの方に
อืม
旋盤を回してもらえる。
อืม นั่นแหละ เอาดาบเสยไป รู้สึกว่าอากาศ อากาศเริ่มเปลี่ยนแล้วนะเนี่ย เริ่มจะหนาวแล้วเนี่ย โอ้โอ้ โอ้ย โอ้ย ร่วง ระเบิดไปกิน บึ้ม นั่นแหละ เจอกูบึ้มแล้ว นี่ ไม่ตายอีก โอ้ ไอ้นี่มาอีกแล้ว เออ ดีไม่โดนหัวกู ดีมาก
疲れちゃいました。
เพราะถ้าโดนหัวเรามันจะดึงวิญญาณเราออก
足利公に謁見なると思うなよ。
แล้วเราต้องคอยกดอนาล็อกย้ำๆ เพื่อไม่ให้มันดึงไปครับ ไม่ตายสักทีวะ
ご神託通りにしていれば
โดนเตะไปหนึ่งที
みんな幸せになるのでしょうか。
ชอบไหมจ๊ะ อืม อืมโอ้ยโอ้ยอืม เฮ้ยหลบกูได้ด้วย
どの方ももっとホッとするで。
สมแล้ว ที่เป็น แม่สาวน้อยของข้า ทุยอะไร กระโดดไปนู่นละ แม่งกระโดดสูงซะ
ぴょんぴょんと飛んでいきますよ。えい。
ไปแข่งกระโดดซะไป
このまま伝令されては警戒を強められてしまいますぞ。
เยี่ย
なんだ夢吉、あいつをぶっ飛ばせって。
เป็น ธนูเป็น sniper เลยเวน
俺たちの息吹で吹き飛ばしちまえ。
หลบได้เว้ย
認めよう、
เอาท่านี้ไปกิน
お前は下郎などではない。
อืมนั่นแหละเจอท่านี้เข้าไป
俺たちと同格だ。
ลวงทุกลาย มาอยู่ตรงนี้อีก ชึบชึบชึบ ชึบเออแหละ อย่าพึ่งลุกนะ อืมหวดหวดอีกสองที สามครั้งแล้วก็สี่ครั้งไม่ได้ลุกห้าครั้ง หกครั้ง โอ้ มีอิไตด้วยนะ อิไตเหรออืม เจ้า ไอ้ เพชร
ここからだとまだ私の声は届きません。
ไอ้ หยอดท่า อะไร ฮึบฮึบตีให้ล่วงก่อนเราใช้ท่านี้ซ้ำท่าลากลากพื้นเอาดาบถูไปกับพื้นนี่แหละท่าที่ผมชอบที่สุด จะกระโดดนั่นแม่งกระโดดหนีกันได้ ลงมันเดี๋ยวนี้เลย เออนั่นแหละ เออเรียบร้อย เสร็จไปหนึ่งไอ้นี่ก็ยิงจังเลยเฮ้ย
最も強い軍に籍を置いている。ただそれだけだ。
เลิกยิง นั่นแหละ
うん、伝えなきゃ。
พลหอกเพียบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย เกมนี้ ตีกล่องครับใช้อะไรตีก็ได้เพื่อเปิดของเอ้ยเพื่อเก็บของ
幾百の時を経
แต่ละเกมไม่เหมือนกันสักอย่าง
貴様の情報、
เกมก็ตว
帝への布石にもできよう。
บางทีก็ต่อยทะลุกล่องเพื่อเก็บของครับ
見極めておいて無駄はなかろう。
บางทีก็ ยกแขนเดียวเออแบบดึงแขนเดียวเปิดแขนเดียวอะไรเงี้ย นินจาไคเดนก็อีกแบบหนึ่งเตะเพื่อเปิดกล่อง อืมแต่ละเกม
采配は計りごとのみにあらず、
สุดๆทั้งนั้น อือ
我が
อือท่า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 
とくと見よ。
แล้วเนื้อเรื่องนะ
いいぞ刑事、
เนื้อเรื่องนี่
倒してやれ。
ดีกว่า เนื้อเรื่องบาง
この方、
บาง หลายๆเกมอ่ะ
面白う生きたな。
ดีกว่าละครไทยเป็นไหนๆผมบอกเลย
この世が
อืม อือ เอาล้ม นี่กูได้ตัวดีละ ไปเข้าไป เออนั่นแหละ
将来は約束されたも同然。
เฮ้ยหลบหลบ ไปเข้าไปไอ้ไอ้ไอ้ที่ นั่นแหละ อื้อหือมันมีโล่ไว้ว่ะบัง เออตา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 ปึ๊บปึ๊บครับ อือ เออเราใช้ท่าไม้ตายไปตอนนี้ก็ ไม่ได้อยู่ดี เฮ้ยทำไมโอ้ไม่ไม่ไม่ใช้ไปคงไม่คุ้ม
戦場の景色が変わって見えるんだ。俺も変わってきたってことかな。
ตอนนี้
先の技、伝授していただくわけには参りませぬか。
เชื่อผมสิ อือ อือกูสะดุดล้มนี่กูวิ่งสะดุดล้มใส่
我は日輪の猛進。
หน้ามึงอะเฮ้ย เหี้ย
眩しき光にひれ伏せ。
เฮ้ยอือเออ อือนั่นแหละ หัวทิ่ม
貴様。
คิสมา
報告はしよう。形ばかりであろうと。
ลุก เอาละจังหวะนี้เราต้องใช้จังหวะนี้แหละมันจะได้คุ้ม เราต้องโอ้แม่งจะหนีนะครับ เปิดท่าไม้ตายก่อน จะได้ ง่ายๆละ ฉันจะได้ slow motion เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดทางครับ โอ้ยช้าด้วย เอาละท่าไม้ตายภาษาไปเลยจังหวะนี้ ต้นไม้กับ อะไรวะ หงบินได้ เฮ้ยผ่านฟ้ากินดิน เอาไป เป็นไงตายไหม เฮ้ยโอ้โหเหลือไว้นิดนึง เออเรียบร้อย level up พอดี เฮ้ยมีตัวให้ตังค์ไปเรื่อยๆเยอะแยะไปหมด
これで情報を秘匿できる。すべては我が盤上の。
ฮ่าฮ่าโอ้นี่ฮัตชี่นี่เจอฮัตชี่กูละ ฮัตชี่ใส่ทีล้มเลยครับเห็นนะ
いかなる友と出会えるもの
อืม จัดตา ดีมาก สโลว์ไม่ให้หน่อยน้อง อย่างนั้นแหละเออ เฮ้ยมีตัวอะไรโผล่มา มาตีก่อนเลย มาดูท่าวิ่งก่อน อันนี้ไปไหนเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว ดวงไม่ค่อยมีเออเอาโหนึกว่าจะได้สีดำแล้ว นึกว่าจะมันจะหยุดแค่ที่สีดำไม่หยุดตรงสีแดงนะฮะ นะ แต่ตัวนี้ยิงอืม ผมชอบไอ้ตัวเนี้ยหลอดเลือดมันดูง่าย หลอดเลือดใหญ่ มองเห็นว่ามีเท่าไหร่ อืม ชึบ มาละคู่ปรับตลอดกาลสินะ หรือเปล่า สุดท้ายข้าก็ต้องเจอกับเจ้าอีกอยู่ดี อุ้ย
私はそれを見極めねばなりません。
ก็ข้า
刑事、いつまで相手と戯れている気ですか。
มีพายุด้วย โอ้โห
そなたの義の心
พายุนี่ทำมาจากคนสินะเนี่ย
未来を作るかもしれ
อืม
そうなのかい？そんな大層なもんかな。
เอานี่ไปกินโหถ้าไม่ตายไม่มีลืม ลืมไป เฮ้ยมีกันยิกยิก โอ้แม่งนี่ หลบ เฮ้ย อือ ใกล้แล้วใกล้ได้ท่าไม่ตายละ ได้แล้วเว้ย โอ้ยนี่ก็ตีรัวยังเลยไอเวนนี่อืม ตีรัวมาก ตีรัวไปไหนครับเนี่ยอือ ผมจริง นี่แหละจังหวะนี้แหละตีเข้าแรงละผมได้ของดี
よわ
ฮ่าเป็นไงครับ
まだ落ち
เอาไปเลย
我に
ได้ของดีว่างี้ละ วิ
あの後ろ姿についていくだけで
พ่วง อือเอวสั่น
なんか安心するよ。
願う
เต็มเอวเลย
かの者の魂しかと見極め
ไอเกมไอเกมไอเกมนั้นนะที่มันออกมาใหม่อ่ะไออะไรนะดาบพิฆาตอสูรอ่ะ ที่ ที่แบบ มันๆเออ จะขังกูไม่ได้หรอก กว่าจะทำออกมาเสร็จนะครับ ถ้าออกมาแล้ว น่าดูน่าเล่นขึ้นมาเลย เอาจริง จากการ์ตูนมามาเป็นเกม น่าเล่นสัตว์ อือ
聞こえた気がするんだ。
เฮ้ยอยู่ไหนวะ มองไม่ออกเลย
ねねの
เฮ้ยหาย
願いが。さあさあ、前田の祭りは激しいぜ。
อืม กว่าจะ จบในเรื่องของตัวหนึ่งได้อืม ไพซ่อนอืม เอานี่ไปกิน ขอเน้นๆสักสองสามครั้ง ปึ๊บโอ้ไม่ยิงธนูมาจากไหนอะ สะดุดล้มโหไม่หลบสะดุดล้มโหได้ ว่าท่ากูมันช้า ปึ๊บอย่างเงี้ยดีกว่า เออเรียบร้อย ครบหมดทุกคน ลอยใช่ใช่ไหม
味方よ。
นิ่งมันไว้
かの者の魂、
เออ
私をも。
โอ้ยโฉกเออ เดือดตาเออ พอยสัน บึ๊บอือ ฮึบอือไอ้
こたびの相手は骨がある。
ไปเดี๋ยวผมจะไปหาที่นอนพัก
この調子で
เนี่ยไปเพิ่มเลือดตัวเอง นอนแล้วมันเลือดมันจะเพิ่มให้ skill พิเศษของแต่ละตัวนะไม่เหมือนกัน แต่ตัวนี้มีดีตรงนี้แหละ
花火のしまいは切なくて、滅びゆく者は無残だね。
เคลียร์ก่อน เคลียร์ตรงนี้ให้หมด หมดละ อย่าวิ่งตามกูมาก็พอกูจะนอนตรงนี้ นี่ที่นอนกูแหละตรงนี้เลย นอนแป๊บ ดูก่อนดูลาดเรา วิ่งตามมาก็ลุยเลยพี่หนู โอ้โหแม่งไง ยิงเลยเนาะ พี่กัดกัดอะไรก็ได้ กัดช้าหน่อย แค่นี้ยิบทิปว่ะ
お見事。
จะเพิ่มเลือดสักหน่อยอย่าตามกูมาดิ หืยถ้าตามมาข้าตะขวดด้วยเนี่ยอย่างนี้เลยอย่างเงี้ย อืมได้ของดีแล้วไปเลย โอ้มาได้ของดีเฉย แค่ต้องนอนพักแล้วแค่ตัวนี้กูก็สบายแล้วเนี่ยชนะแล้ว มา มาซึนางะ
世の朋輩をすべて打ち進んだはその方だな。見事だ、友。
นอนนอนกิ้งนอนกิ้ง
これよ。
มาเลือดเต็มหลอด
これが世の望むもの。命を賭してこそかぎろう
พ่นพ่นไฟอีก
新しき時代の熱よ。
เอาเฮ้ยมันหายไปไหนวะ
灰にして枯れ木に花でも咲かせ
นี่ไง
世は人の熱を欲し、
มีชนะมึงด้วยตรงเองนี่แหละ
その方も人の熱情を望む。似たものがあるとは思わぬか、友よ。
ไม่ทันละ ชนะละ
友か。
เออทำไมตายเล่นแม่งเลย
俺が思ってるのとは
ไหนก็เหลือนะ
ずいぶん違うよ。
ตีอากาศเล่น
あんたに教えたいな。
ดูพอมาดูอย่างนี้ดูชัดแจ๋วเลย
本当の友ってやつを。
決着はまたの機会だな。それまで燃え尽きるな、友よ。
แค่นี้เหรอ นอนนิ่งเลยอะ อืมยังไม่ศพสินะ
散ったら花見は咲かないさ。
ลิงบักลิงบัก
だから今を生きるんだ。
เหยียบอากาศทำไมวะนะ
ありったけの思いを込めてね。
อ่าจบแล้วใช่ไหมเออจบแล้ว
日の本すべての喧嘩を収め、ふんぞり返るは歌舞伎よ。
อืมทุกคนเป็นไงบ้าง
前田刑事がもたらすは
อืม กินกันให้เต็มที่เลยนะอืม
とんだ歌舞伎のお達しじよ。
นั่นแหละ
熱くたぎるも結構だけど、
ยืนอย่างเท่
忘れちゃいけないものってあるよな。さあみんな、肩を組もう。
แต่คัตซีนนี้มันไม่เปลี่ยนเสื้อให้เราเว้ย
祭りはまだまだ
เซ็งจังเลย
これからよ。
เออโคเรคาราโย จุดพลุด้วย มีเพลงอีกต่างหาก เพลงนี่มัน
人よいぶけ、花のごとく。
ลุยโลดพวกเรา
これが本当の歌舞伎ってね。
แดกกันให้เต็มที่เอ้ยไม่ใช่กินกันให้เต็มที่
刑事。まったくあなたはまた懲りもせず。
มาสึจังมาทำไมเหรอ
松。
มาซื้อ ช่างเคจิเธอน่ะ นะครับ
歌えや踊れ、わっしょいわっしょい。
วัดซุยวัดซุย
日が寝て朝が来れば
ดนตรีก็โคตรเข้า
みんな揃って友がきよ。
แล้วว่าไปมันคืออะไรวะ วัดซุยวัดซุยเนี่ย อืมจบละ ฉากจบแบบที่หนึ่งนะเรียบร้อยนะ โหเลเวลหกสิบสาม
乱世を駆け抜けた英雄、
อ๋อของเราคือต้นไม้นี่วะ
創世の道のり。
ก็นึกว่าของต้นไม้เขาคือผู้หญิงของคนนั้นไม่ใช่ของเราคือต้นไม้นี่
新たな日の本は一人の英雄により築き上げられた。
ลมเย็นเป็นสุข
さあさあ、祭りだ祭りだ。
โซก็
飲んで歌って恋をして。
ก็ดูเข้ากับมาเอดะเคจิดีนะ ร่มเย็นไงร่มเย็น โอเคก็จบกันไปกับมาเอดะเคจิในฉาก จบแบบที่หนึ่งนะครับก็เล่นจบกันไปต่อไป part ต่อไปก็จะมาเล่นแบบฉากจบแบบที่สองนะครับ ในฉากจบแบบที่สองจะไวหน่อยก็คือมันมันลัดมาให้เราเลย ใช่ เชฟบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ